เรามาระเบิดความมันกันต่อเลยดีกว่าครับกับช่อง แปด มวยไทย Super Champ อ้าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราได้ชมภาพช้ากันแล้วนะฮะสรุปนะฮะทางกรรมการและทางทีมงานได้บอกผมมาว่าไม่ได้โดนกระจับนะครับโดนขาด้านในนะฮะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการเจ็บปวดขาด้านในเอ่อและชกต่อไม่ไหวครับอ่ะคู่ถัดไปเลยดีกว่าครับพิกัด หกสิบ กิโลกรัมนะครับผมนักรบจอมบุกฟอร์มสดจากบุรีรัมย์ครับผมในค่ำคืนนี้นะฮะเจอกับอิตาเลียนพันแกร่งที่ลีลาของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเรามาลุ้นกันครับว่าระหว่างชาวไทยของเรากับชาวอิตาเลียนใครจะคว้าชัยชนะไปแต่ถ้าใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะฮะด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยครับไม่ว่าจะเป็นเข่าลอยศอกกลับหรือเตะก้านเตะก้านคอนะครับแอนตาซินมอบให้เลยครับ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าจระเข้ฟาดหางแอนตาซินมอบให้เต็มๆ สามหมื่น บาทครับ Alright everybody, and now it is time for the second fight of tonight between Thailand and Italy. Let's all welcome Tommaso Vene from Italy. และสำหรับคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับขอต้อนรับขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพจากบุรีรัมย์ อายุ สิบหก ปีเท่านั้นนะครับแต่ชนะมาแล้ว สามสิบหก ครั้งครับเป็นดาวรุ่งจอมสาดแข้งแทงเข่าบุกตะลุยนะฮะกล้าแลกกล้าลุยพร้อมบวก และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณปรีชาจันเกต
คู่ที่สองครับพิกัด หกสิบ กิโลกรัมครับ หนุ่มจากบุรีรัมย์ครับขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพพบกับทอมัสโซวีเน่จากอิตาลี
วัย สิบหก ปีครับ ชื่อจริงว่านายเมษาเอี่ยมละอองนะครับขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพ วัย สิบหก ร้อยเจ็ดสิบ ครับ นักสู้จากจังหวัดบุรีรัมย์เมืองมวยเมืองกีฬาครับ
ชื่อจริงนี่ก็มาจากเดือนเกิดเขาแล้วครับเกิดวันที่ สิบ เมษายนนะครับสำหรับขุนศึกเล็กนะครับ วันนี้เจอกับนักมวยจากอิตาลีครับเมืองมักกะโรนีครับทอมัสโซวีเน่
โอ้หน้าตาหล่อเหลาทีเดียวครับคุณมารุตครับทางด้านของขุนศึกเล็ก วัยกำลังละอ่อนครับเมื่อสักครู่ภาพจับมาครับ
วัย สิบหก ปีนะครับแหมกำลังขบเพาะแล้วครับพากันอย่างนั้น วันนี้เจอกับทอมัสโซวีเน่ครับวัย ยี่สิบสี่ ปีครับมากับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
ครับ
ฟิตซ้อมอยู่ค่ายเดียวกับมาเทียสนะครับเซเว่นมวยไทยยิม
อ้ มวยไทยนั้นเกิดจากลานวัดลานกีฬานะครับเป็นรากหญ้าของคนไทยเพราะฉะนั้นต้องส่งเสริมตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอภาคและสู่จังหวัดครับถึงจะเกิดแฟนพันธุ์แท้ตามมาเชียร์ อย่าทำเป็นกลวยหัวกลับนะครับเรื่องของกีฬาต้องเสริมเสริมมาตั้งแต่รากหญ้าแบบนี้ครับถึงจะถูกต้องครับกีฬาทุกชนิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักมวยนั้นแม่เมื่อมีพื้นฐานมาจากความยากลำบากครับ เพราะฉะนั้นลองคิดเป็นกลวยหมุนกลับดูครับ สร้างความแข็งแกร่งให้กับหมู่บ้านตำบลอำเภอนี่แม่ ความแข็งแรงของประเทศก็จะมหาศาลขึ้นนะครับมวยไทยนี่ทำให้ชาวต่างชาติรู้จักการไหว้การต่อสู้ที่สวยงามนะครับคุณมารุตครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ช่องแปดนะครับที่ส่งเสริมอย่างนี้มาตลอดครับเป็นนโยบายที่ดีครับไม่มีเกมการพนันดูแล้วเข้าใจง่ายหน้าที่ของอาจารย์ปรีชาจันเกตครับบนเวที
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินยังรออยู่นะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดพร้อมจะแจกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางมอบให้
อ่ะ
สามหมื่น บาทครับ
มีมาแล้วครับที่นี่ ขวามือหน้าจอครับ นักมวยชื่อดังครับมาเทียสเซเว่นมวยไทยหรือว่าเซเว่นฟาร์มนะครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของวีเน่นักมวยจากอิตาลี นะครับดูแผ่นหลังครับคุณมารุตครับ
คู่
อักขระเรือนร่างของวีเน่ก็มีนะครับ ความเชื่อนะครับ นักมวยไทยคนดังๆมีแบบไหนนักมวยชาวต่างชาติเขาจะลอกเลียนแบบครับ เหมือนสมัยเบคแฮมแททำเทสทูเลยครับนักฟุตบอลไทยก็ทำบ้างครับ
ครับก็ประมาณนั้นแหละครับ
อ่า
คู่แรกจบยกสามครับคู่นี้จบยกไหนครับตามกันดูได้เลยครับ
อ่ะ ติดตามดูนะครับเด็กคนนี้หน้าตาหล่อเหลาทีเดียวครับทางด้านของคุณศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพ วัยเพียงสิบหกเท่านั้นนักสู้จากบุรีรัมย์เมืองมวยเมืองกีฬาครับ
โอ้โหแล้วเป็นมวยเปิดเกมเดินซะด้วยครับ
อ้าวครับเอาแล้วครับ ซ้ายกับขวาอีกแล้วนะครับ อย่าลืมว่าเซเว่นมวยไทยนี่ไม่ใช่ขนมนะครับ แต่ว่ารายการนี้ต้องขยันจ้วงครับไม่มีหน้าเสือไม่มีเกมการพนันครับอาวุธล้วนๆโอ้ยต้องรองแข้งซ้ายครับ เปิดเกมเลยครับทางด้านของขุนศึกเล็ก
เดินจิ้มลำตัวของทอมัสโซวีเน่เลยครับ
<laughs> แหมแกเจ้าเล่ห์ครับยักคิ้วให้พี่เลี้ยงเลยครับทางด้านขุนศึกเล็ก โอ้โหเหมือนจะมาประมาณมั่นใจอะไรประมาณนั้นครับอย่าประมาทนะครับ มาสังเวียนนี้อย่าประเมินชาวต่างชาติต่ำนะครับ ยังไม่โดนในยักคิ้วหลิวตาให้พี่เลี้ยงเลยครับ
โอ้โหฟันศอกนะครับ ศอกขวามาแล้วครับทางด้านขุนศึกเล็ก เด็กกำลังห้าวแล้วครับคุณเชื้อชายครับอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับ
อืม เอาครับ นี่ครับเตะคนบนเวทีดีกว่าครับได้สตังค์มีชื่อเสียงครับ
โอ้โหหมัดออกดีใช้ได้เลยครับ
วีเน่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับซ้ายล้วนๆเอาละครับเดินชนเหมือนกัน
ขุนศึกเล็ก
เอาครับ
เริ่มจะออกคืนเลยครับทางด้านของทอมัสโซวีเน่
เดี๋ยวดูครับโดนแล้วจะยักคิ้วอีกหรือเปล่า
แม่หมัดขวามาเรื่อยๆครับโอ้โหแกต่อยเป็นสากลเลยครับ
อ่าครับ เตะไปเรื่อยๆครับแต่ว่าวีเน่ไม่สะดุ้งนะครับ ต้องดูระบบหายใจให้ดีนะครับทางด้านของขุนศึกเล็ก
มาทั้งศอกมาทั้งหมัดนะครับตอนนี้หน้าตาแดงก่ำไปหมดเลยครับ
อ่า
ทอมัสโซวีเน่
เนื้อน้ำหนักตัวนี้เท่ากันครับช่างล่วงหน้าหนึ่งวันเอาทีต่อทีทีต่อทีเริ่มมาแล้วเริ่มจะจ่ายคืนแล้วครับวีเน่
แม่รับไว้ไม่จ่ายคืนนี้ถือว่าขาดทุนครับ เดินเข้ามาหาเหมือนเดิมครับขุนศึกเล็กโอ้โห
อ่าครับตั้งศอกสับฟันต้นขาปักศอกอ้าวเล่นของมีคมแล้วครับ พี่หมอจากถลางเตรียมตัวครับ
เตรียมไม่ต้องเตรียมนะครับมาแล้วครับ
อ้าวแตกแล้วอ้าวโอ้ยมาซะแล้วครับ
<laughs> มาแล้วครับ
โอ้โหพี่หมอไม่เหงาครับรายการนี้
โอ้โหเจอศอกของขุนศึกเล็กเลยครับ
โอ้ยสบายครับดูแล้วยังห่างไกลความเจ็บปวดครับ นี่คือประสบการณ์บนสังเวียนเลือดครับ หลวมเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องทันทีครับรายการนี้ นะครับศอกงัดศอกแหวกเข้าไปครับ
ตอนนี้ได้เลือดเลยครับทอมัสโซวีเน่ครับน่าจะเปิดเกมเดินเลยเลยครับ
น่าน่าจะสนุกขึ้นครับน่าจะสนุกขึ้นครับ อย่าถอดใจเท่านั้นครับวีเน่อ้าว โอ้ยสองแผลแล้วครับโอ้โหอีกแผลหนึ่งแล้วครับ ขมับด้านซ้ายโอ้โหเอาอันนี้ดูเหมือนจะเลือดเลือดพุ่งมาหน่อยครับ เขาบอกว่าเวลาเข้าสนามมวยอย่าสวมเสื้อสีขาวครับ มาแล้วไปทางอื่นครับกรรมการอย่ามาที่ผู้บรรยายครับ หมุนไปทางอื่นครับ
โอ้โห ศอกคมเป็นปังตอเลยครับทางด้านของขุนศึกเล็กครับ ฟันตรงไหนแตกตรงนั้นครับมาเลยครับตอนนี้รำศอกอีกแล้วครับ
โอ้ โห เอายังโชคดีนะครับ แม่ของฝากจากบุรีรัมย์สองแผลสองโครงเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับกับมวยไทย SuperChamp ครับวันนี้คู่ที่สองครับ ได้เรื่องเลยครับสองศอกสองแผลครับ นี่ครับฝีมือของคนนี้เลยครับขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพครับ โอ้โหนี่คือหน้าหนาวครับวัสลินต้องหนาเตอะเลยครับโปะไปบริเวณแผลของทอมัสโซวีเน่
ลมโชยโชยอากาศเย็นๆครับที่ป่าตองภูเก็ตนะครับ ฟันเข้าไปเป้งครับนี่แผลแรกครับหน้าผากเปี้ยงเข้าไป เป็นเรื่องธรรมชาติครับ นี่ครับ ศอกงัดศอกสับศอกตีครับ แล้วดูแผลสองครับ นี่ครับศอกซ้ายพุ่งเข้าไปครับ ปัดแล้วครับปัดแล้วฟันครับโอ้โหนี่ครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับ
แต่ตัวเองรู้ตัวเลยครับ
รู้ตัวเลยครับรู้ตัวเลยครับ มันจะมีไออุ่นออกมาครับคุณมารุตครับ
นี่ครับคลำหัวป้อยป้อยป้อยเลยครับทอมัสโซวีเน่
ใครไม่เคยชกมวยนี่ไม่รู้เลยครับว่า เวลาโดนหนักๆโดนเจ็บๆมันเป็นอย่างไรจังหวะถอยขึ้นเป็นยังไงแม่ เหมือนจะวงคิ้วของขุนศึกเล็กมีเลือดซึมๆมาเหมือนกันนะครับ อ่าครับกรรมการปรีชาครับบอกว่ายกที่สองครับ สับมือเรียบร้อยลุยกันต่อครับ
โอ้โหกะจะเอาคืนเลยครับทอมัสโซวีเน่ครับ ต้องเอาแผลคืนเลยครับแต่ยังยิ้มได้ครับทางด้านขุนศึกเล็กโอ้โหเจอศอกเหมือนกัน
อ่าครับ อาศัยใหญ่ครับบดเข้าไปอย่ายุบนะครับขุนศึกเล็ก แล้วมาที่นี่อย่ารับอย่างเดียวนะครับ <laughs> ยังส่งยิ้มให้พี่เลี้ยงได้ครับ
ยังสบายสบายครับ
โอ้โห หนุ่มน้อยอารมณ์ดีจากบุรีรัมย์ครับเด็กคนนี้ มีเสน่ห์เลยครับชกมวย อยู่ในเกมครับ ไม่เล่นจนเกินไปครับแหมบางคนนี่แลบลิ้นปิ้นตาใส่คู่ต่อสู้ไม่งามนะครับกริยาอย่างนี้ไปอย่าไปทำครับ
เอาละครับมาลุ้นวงในกันบ้างครับโอ้ศอกก็ถูไถไปมาครับเดี๋ยวน่าจะมีอีกสักแผลครับคุณเชื้อชัยครับ
อ่า ไม่เป็นไรครับแพทย์สนามมืออาชีพครับ หกสิบเข็มมีมาแล้วครับวันเดียวหลายคู่ เป็นเรื่องธรรมชาติครับเพราะว่าเน้นออกอาวุธ ไม่เน้นเกมการพนันไม่มีไม่มีเหลี่ยมตัวครับ หักล้มหักบิดนี่แม่ได้แค่ ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้เท่านั้นครับสังเวียนนี้ วีเน่แกก็สู้นะครับ
โอ้โหเจอบัดขวาครับแม่ซึมเลยครับ
โอ้ย โอ้ยไปเลยครับชุดนี้ไปแล้วครับ แม่กรรมการต้องนับแล้วครับไหวหรือเปล่าครับ โอ้โหเจอกับปั้นหนักเลยครับชุดนี้นับแล้วครับ
แม่ละตอกด้วยศอกนะครับโอ้ลุกขึ้นมายังมีอาการครับ ไม่ไหวครับ
แม่ไม่ไหวครับ อยากจะสู้เลยครับแต่ว่าเจอเยอะเหลือเกินครับ
โอ้โหฟอร์มแจ่มแจ๋วเหลือเกินครับหนุ่มน้อยจากบุรีรัมย์ครับขุนศึกเล็กครับ
นี่ครับโอ้โชว์ศอกให้ดูครับศอกแตกด้วยนะครับ เข้าไปขอโทษแล้วครับทางด้านของขุนศึกเล็กแสดงสปิริตแล้วครับขอโทษพี่นะครับ วัยเพียงสิบหกเท่านั้นครับเด็กคนนี้แม่มาครั้งแรกอาวุธสวยงามเลยครับนี่ครับศอกแตกนะครับศอกขวาตัวเองนะครับ แล้วหน้าตาแม่สดใสน่ารักนะครับสมวัยครับ
แต่ต้องชื่นชมทางด้านของทอมัสโซวีเน่เลยนะครับ
มี
สู้สุดใจเลยครับแต่ว่าโอ้โหโดนแต่ละหมัดไปนี่มันหนักๆจริงๆครับ
อ่ะดูแพทย์สนามครับมืออาชีพครับเช็คละเอียดนะครับดูแววตาเอาผ้าก๊อซกดเลือดไว้ห้ามเลือดไว้ครับ ถามอาการมองเห็นไหมชัดไหมครับ อ่ะไปดูครับ
นี่ครับโอ้โหศอกถูเข้าไปครับนี่ มีอาการนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับทอมัสโซวีเน่ พยายามจะใช้ความใหญ่นะครับเบียดเข้าไป
นี่ครับเข้ามวยก็อย่าหลวมครับนี่ครับ งัดศอกเป๋แล้วก็ทิ่มทิ่มขวาเข้าไปครับ แล้วปักครับกระแทกด้วยศอกขวาอีกทีหนึ่ง ตบซ้ายทิ่มขวานี่นะครับโอ้ยมุมนี้ครับ วัดสลงวัสลีนี่กระจายเห็นชัดเจนครับ ผมผมชัดๆครับจากช่องแปด เจอหนักจริงๆครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ จังหวะหน้าเปิดพอดีครับขวาจิ้มเข้าไป แล้วตามด้วยศอกปักครับ
ลุกขึ้นมาครับ แม่ก็โซซัสโซเซครับ กรรมการก็จับเลยครับ พบกับคุณกายรัชนนท์ครับ
ค่ำคืนนี้นะฮะเราจะมันกันแบบนี้ต่อเนื่องครับผมน็อกกันอีกแล้วนะ แต่เสียดายมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ได้น็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นแอนตาซินไม่ได้แจกนะครับสำหรับไฟต์นี้ And your winner by way of knockout, the red corner, โอ้โห นี่นะขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพครับผม หล่อไม่พอ
มวยไทย Super Champ